สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับที่เป็นประโยชน์นะครับ มาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ว่างงานนะครับหรือต้องการเปลี่ยนงาน ก็ต้องไม่พลาดนะครับ เมื่อรัฐบาลได้จัดหาตำแหน่งงานว่างนะครับ จำนวนถึง 200,000 อัตรานะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่ต้องการหางานทำนะครับ ในช่วงโควิดระบาดสำหรับผู้ที่ถูกเลิกจ้างหรือว่ายัง ไม่มีงานทำนะครับ ก็ต้องไม่พลาดนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากคิดว่าข้อมูลมีประโยชน์ก็แชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ ใครมีข้อสงสัยหรือแนะนำติชมช่องก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ กระทรวงแรงงานนะครับรวบรวมตำแหน่งว่างงาน 2.2 แสนอัตรานะครับ สามารถสมัครออนไลน์ได้นะครับ นางสาวรัชดานะครับธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลนะครับเปิดเผยว่า กระทรวงแรงงานนะครับให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาการว่างงาน จากผลกระทบโควิด -19 นะครับ โดยรวบรวมตำแหน่งงานว่างนะครับทั้งงานประจำ งานพาร์ทไทม์จำนวน 220,000 กว่าอัตราไว้นะครับ โดยนะครับบริการประชาชนผ่านทางเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ smartjob.doe.go.th นะครับหรือเว็บไซต์นะครับไทยมีงานทำ .com นะครับ ผู้สนใจสามารถสมัครงานออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ส่วนเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะครับ ทั้งสองเว็บไซต์เลยนะครับ ส่วนนะครับสำหรับตำแหน่งงานว่างนะครับ10 อันดับแรกนะครับที่นายจ้างและสถานประกอบการต้องการมากที่สุดคือนะครับ 1. แรงงานด้านการผลิตนะครับ 2. แรงงานในด้านการผลิตต่างๆแรงงานทั่วไปนะครับ 3. แรงงานด้านการประกอบอื่นๆนะครับ 4. ตัวแทนนายหน้าขายบริการธุรกิจอื่นๆนะครับ 5. นะครับพนักงานขายและผู้นำเสนอสินค้าอื่นๆนะครับ 6. พนักงานบริการลูกค้า 7. พนักงานจัดส่งสินค้าอื่นๆนะครับ 8. นะครับผู้ตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์สินค้าเส้นใยเสื้อผ้าและผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ 9. ตัวแทนขายผลิตภัณฑ์นะครับ และ 10 นะครับ เจ้าหน้าที่คลังสินค้าอื่นๆนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ผู้ว่างงานนะครับที่ประสงค์จะหางานทำสามารถเลือกสมัครงานผ่านช่องทางนะครับ การให้บริการจัดหางานรูปแบบออนไลน์ได้ด้วยตนเองนะครับ ได้ที่เว็บไซต์ smartjob.doe.go.th หรือเว็บไซต์นะครับไทยมีงานทำ .com นะครับ เพื่อลดการรวมตัวของคนจำนวนมากนะครับ และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับ หรือโควิด -19 นะครับ ส่วนกรณีที่ไม่สามารถใช้บริการออนไลน์ได้นะครับ สามารถติดต่อขอรับบริการได้ที่ศูนย์บริการจัดหางานนะครับ เพื่อคนไทย Smart Job Center นะครับ สำนักงานจัดหางานนะครับ กรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 นะครับ และสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนนะครับ กระทรวงแรงงานโทร 1506 กด 2 นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ว่างงานอยู่นะครับ หรืออยากจะเปลี่ยนงานก็ลองเข้าไป ดูในเว็บไซต์ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับ ที่ทางช่องได้นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบกันนะครับ หากคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยแชร์ไปเยอะๆเลยนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ หากมีข้อมูลที่มีประโยชน์ ทางช่องก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ